ตอนนี้
โหตอนนี้กังหันเจ้าเปาครับแบบเร็วมากอะ เจ้าเปา ไซเรนเฮดตามเรามาเฮ้ยมันวิ่งตามมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สกิบิดี้มา แล้วเจ้าเปาแล้วโอ้โหดูขึ้นรถมาแล้วไป สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้เราอยู่กันที่เขายายเที่ยงครับเป็นทุ่งกังหันลมนะนี่ไงเอากังหันลมให้เพื่อนๆดูสิเจ้าเปา
นี่
โอเคครับก็ตอนนี้เราได้ กังหันมาอันหนึ่งครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกอล์ฟเพื่อจะไปทัวร์ที่เขายายเที่ยงกันนะครับที่นี่เนี่ยมีบริการด้วยนะครับเป็นบริการจักรยานแบบนี้ อันนี้นะครับก็คือปั่นเดี่ยวอ่ะก็คือ40 บาทถ้าปั่นคู่80 บาทนะครับตรงนี้ก็จะมีรถบริการนำเที่ยวผายายเที่ยงครับตั๋ว30 บาทเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าที่บริการนำเที่ยวนะจะมีปลูกป่ากับดริปกาแฟด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะขึ้นรถกอล์ฟไปรถกอล์ฟเนี่ย คันละ200นะครับนั่งได้4คนนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้คุณแม่เป็นคนขับนะพาเจ้าเปาไป โอ้ยนี่ไงกังหันยักษ์ไม่ใช่อันนี้กังหันเล็กนิดเดียว นี่ดูบรรยากาศเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ นี่โห เราจะมองเห็นแบบกังหันลมนะครับแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มาก ว้าว
ไปนู่น
ใช่
ปูดู
นี่ถ้าเราสไลเดอร์ลงไปนะเราจมน้ำบอกเลยนะน้ำน่าจะลึกมากเลยนะตรงเนี้ย เห็นไหมกว้างมากแล้วก็มีกังหันลมอยู่ใกล้ๆอันใหญ่นี่เลยเราจะขี่รถกอล์ฟนะไปตั้งแต่ตรงนี้นะแล้วก็ไล่ไปนู่น วนรอบเลยครับวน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  แล้วก็กลับมาที่นี่ครับ โอเค เราวันนี้เราจะต้องให้คุณแม่ขับรถเสร็จแล้วพวกเราอ่ะก็จะต้องนั่งรถคุณแม่ไป โอเคไหม เฮ้ยเฮ้ยเปา เฮ้ย มีไซเรนเฮดอยู่กลาง อ่างเก็บน้ำเลยเจ้าเปา เตรียมตัวจัดการไซเรนเฮดจู้ ระเบิดไปเลยโอ้ อ้าวเจ้าเปาหาย <laughs> แล้วก็หนีไปเลยอ่ะ ดูแล้วก็ไม่รอพ่อด้วยนะ นี้เราพร้อมออกเดินทางแล้ว
ทำไมมันไม่หมุน
<laughs> แสดงว่าคุณแม่ขับด้วยความเร็วเต่านั่นเองนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปลุยกันให้รอบแถวนี้เลยเนาะ
มีพี่บอกว่าแลกกับกังหันเล็กเนี่ยเอากังหันใหญ่มาให้
คือ พี่เขาบอกว่าเนี่ยกังหันเล็กเนี่ยไปแลกกับกังหันใหญ่อันนู้นไหมอันกังหันใหญ่อันนู้นอันละ15 ล้านได้ครับ <laughs> ดูดิคือบรรยากาศอะดีมากเลยเนาะแล้วก็ลมอะก็จะเย็นแต่ตรงนี้จะไม่เย็นเท่าไหร่เพราะว่ามันมีกระจก
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้วคุณแม่เริ่มไปแรงครับคุณแม่เริ่มไปแรงครับ ตู้ นี่ บรรยากาศดีมาก เฮ้ยเจ้าเปา ไซเรนเฮดตามเรามาเฮ้ยมันวิ่งตามมาแล้วเฮ้ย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 มันวิ่งเร็วเร็วคุณแม่เร็วด้วยเร็วด้วยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วว้าโห มันยืดเหนื่อยอะมันอยู่ตรงนั้นเลยอะ ตามเราไม่ทันนะดิ
ตอนนี้
โหตอนนี้กังหันเจ้าเปาครับแบบเร็วมากอะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูวิวทางด้านขวามือครับฝั่งนี้จะเป็นแบบว่า ภูเขาแล้วก็เห็นแบบ เขื่อนลำตะคองอะสวยมาก อู้ ดูดิเหมือนเมืองในหมอกเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ว้าวสวยมาก อันนี้กังหันอันนี้เริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับ เริ่มหมุนแล้วครับ จะมีพระอยู่ตรงนี้นะสามารถหยุดไหว้พระได้ครับแล้วเราก็จะเห็นวิวทางด่วนนะข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวคุณพ่อซูมให้ดูนะ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นวิวแบบมีทางด่วนอ่ะคือเจ้าเปานี่ก็เพลินเลยครับแบบว่านั่งรถคุณแม่ขับไปเจ้าเปาก็เพลินไปครับ เฮ้ย เยอะแล้ว ตอนนี้เราจะเจอกังหันอันใหญ่จากตรงนี้ครับเจ้าเปา โอ้ ตรงนั้นน่ะมีหอคอยเอาไว้อะเห็นไหม หรือว่า เขาจะเอาไว้โจมตีใครอะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยว นี่เป็นหอคอยสังเกตการณ์หรือเปล่า เดี๋ยวมาถึงยืนแอคท่าให้ถ่ายรูปเลยเหรอ เน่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 เดี๋ยวดูวิวครับดูวิวครับ ดูท่าซะก่อน ไม่ธรรมดาเลยจริงๆจะเป็นบรรยากาศนะขับรถมาแล้วก็จะเจอวิวแบบนี้เลย กังหันลมมีเยอะมากเลยอะ ครับนี่คือหลังจากที่แบบขับมาได้ครึ่งทางเองนะตอนนี้คือเจ้าเปาก็แบบว่าเริ่มหิวครับก็ขออนุญาตแวะกินข้าวดู กับบรรยากาศรถแบบนี้ครับวิวแบบนี้ โอ้โหดูวิวซะก่อนเพื่อนๆบรรยากาศแบบเหมือนอยู่ในเมืองในหมอกครับเห็นไหม นี่ วิวสวยมาก นี่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นทุ่งกังหันลมนะครับซึ่งโหมีหลายอันมากเลยนะ นี่โหไล่ไปดูดิ เยอะมากเลยนะครับเขาบอกว่าต้นละ15 ล้านได้ครับทุ่งกังหันลมกังหันลมอันนี้ โอ้วิวแบบดีมากเลยนะเพื่อนๆอากาศก็จะเย็นสบายนะเห็นว่ามีแดดแบบนี้แต่ว่าไม่ร้อนนะจริงๆไม่ร้อนอากาศค่อนข้างดีโอเคครับตอนนี้ เตรียมตัวออกเดินทางได้ครับ
Okay.
นี่วันนี้เราอยู่บนรถกอล์ฟนะเพื่อนๆเห็นไหมกังหันเจ้าเปาอยู่นู่นส่วนตัวเจ้าเปาอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นรถกอล์ฟไฟฟ้าเนาะ สามารถขับได้ 30 นาทีนะ ดูบรรยากาศนี่ให้เพื่อนๆไปพร้อมกับเราเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะ อากาศแบบเย็นสบายเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งกังหันลม ว้าว สวยเลยอะ แวะดูตรงป้ายให้ดูนะครับโอ้ดูดิ กังหันลมมาใหญ่มากเลยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ บอกว่า เป็นแผนที่ครับท่องเที่ยวครับ Geo Farm โคราช นี่แล้วเขาก็จะมีปักหมุดให้ดูว่าภูเขาเป็นเขาอะไรบ้างครับเราดูว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนนะ เรานี่ก็จะเป็นภูเขานะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองครับ แล้วก็เป็นเขาต่างๆที่เราเที่ยวกัน นี่เราอยู่ตรงนี้นะ เขายายเที่ยง
Yes.
อ๋อ นี่ก็คือเขาแบบมีเทศกาลแบบวิ่งตรงเขายายเที่ยงก็มีนะ วิ่งแข่งแล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ชุมชน อันนี้เป็นจุดชมวิวเชิงภูมิศาสตร์ธรณีนะแล้วเป็นภูเขาแบบนี้ครับ โอ้นี่เขามีจุดพลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วยนะ แล้วก็พลังงานลมเนี่ยครับ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็พลังงานจากน้ำจากเขื่อน นี่ให้ดูวิวอีกรอบหนึ่งครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สกิบิดี้มาโอ้แล้วจะเปาแล้ว โอ้โห ดูขึ้นรถรอแล้วไปเร็วคุณแม่ ไป เราไปลุยกันต่อเลย ไปครับ เฮ้ยเปา เหมือนนกเหยี่ยวเลยอะตัวสีแดงอะเปาเห็นนะ